กองทัพภาคที่ 2 ขอชี้แจงต่อสาธารณชนและผู้เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2568 เวลา 14:20 น.หน่วยร้อยร1622 ซึ่งปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ห้วยตามาเรีย บริเวณเส้นทางยุทธวิธีสร้างใหม่ เป็นจุดกลับรถหน้าฐานปฏิบัติการได้ตรวจพบเหตุระเบิด และจากการเข้าตรวจพบว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN-2 จำนวน 1 ลูก ซึ่งได้เกิดการระเบิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าว จากการตรวจสอบสภาพพื้นที่และการให้ข้อมูลของกำลังพลในพื้นที่สันนิษฐานว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกวางไว้ในแนวทุ่นระเบิดเดิมที่ฝ่ายกัมพูชาวางไว้เพื่อชะลอหรือป้องกันการรุกไล่ติดตามของฝ่ายเราในห้วงที่พื้นที่ยังไม่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ก่อนที่ฝ่ายเราจะเข้าควบคุมพื้นที่ได้ในเวลาต่อมา จากการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นเมื่อฝ่ายเราสามารถเข้าคุมพื้นที่ได้แล้วจะมีการเปิดเส้นทางยุทธวิธีใหม่ด้วยยานยนต์ทุ่นระเบิดดังกล่าวจึงอาจถูกรถจักรที่เข้าดำเนินการปรับเกลี่ยออกไปด้านข้างแนวถนนและเกิดการทับถมจากดินและวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเมื่อได้รับแรงกดทับจากยานยนต์ในระดับที่เพียงพอกลไกจุดระเบิด PMN-2 จึงทำงานและทำให้เกิดการระเบิดขึ้น โดยระหว่างเกิดเหตุไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวของกำลังทหารฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่โดยรอบในห้วงเวลาที่ฝ่ายเราเข้าคุมพื้นที่ ภายหลังเกิดเหตุการณ์หน่วยในพื้นที่ดำเนินการเก็บกู้และรักษาสภาพหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับทุ่นระเบิด PMN-2 จะทำบันทึกรายละเอียดพื้นที่เกิดเหตุรวมทั้งประเมินแนวโน้มการกระจายของทุ่นระเบิดในบริเวณใกล้เคียงพร้อมทั้งเตรียมประสานส่งมอบหลักฐานให้กับหน่วยนปท.และหน่วยพิสูจน์หลักฐานเพื่อดำเนินการตรวจสอบเชิงลึกและจะทำฐานข้อมูลด้านทุ่นระเบิดต่อไปนอกจากนี้ได้เพิ่มมาตรการเฝ้าระวังและตรวจค้นเพิ่มเติมในบริเวณแนวถนนและพื้นที่ต้องสงสัยโดยรอบเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนรวมถึงแจ้งทุกหน่วยในพื้นที่รับผิดชอบให้จัดทำเครื่องหมายในพื้นที่ที่อาจเกิดอันตรายจากทุ่นระเบิดทั้งนี้สรุปได้ว่าเหตุระเบิดครั้งนี้มีลักษณะสอดคล้องกับทุ่นระเบิดที่ถูกวางไว้เดิมในพื้นที่ที่ทุ่นระเบิดด้านกัมพูชาและถูกเคลื่อนย้ายหรือเกลี่ยโดยการทำถนนจนได้รับแรงกดทับเพียงพอทำให้เกิดระเบิดขึ้นเองจึงคาดว่าเป็นทุ่นระเบิดที่กัมพูชาวางไว้ในช่วงที่ถูกฝ่ายเราลุกคืบไล่ติดตามจนเข้ายึดครองพื้นที่ปฏิบัติการได้ในที่สุด